พูดถึงนิยามที่เป็นรองเท้านะคะที่ใส่สบายเนี่ยก็จะต้องเป็นรองเท้าที่รับน้ำหนักการเดินของเราได้ดีเพราะว่าเราค่อนข้างเดินเร็วเดินแบบทะมัดทะแมงถ้าเกิดว่ารองเท้าที่แบบ บางๆเหมือนกับรับน้ำหนักไม่ได้เนี่ยพอเวลาเดินนานๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการเมื่อยหรือเกิดอาการปวดแล้วก็จะต้องเป็นรองเท้าที่ไม่รัดจนเกินไปคือใส่แล้วมีความนุ่มในตัวรองเท้าเพราะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบ เหมือนกับไม่ถูกรองเท้ากัดอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของคนท้องอะเนาะข้อแรกเลยเนี่ยเท้าจะบวมถ้าเกิดว่าเราใส่รองเท้าที่แบบรัดมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราไม่สบายเท้าแต่ถ้ารองเท้าที่ใส่แล้วเนี่ยเออมีการรองรับช่วยในเรื่องของความนุ่มข้างในหรือเหยียบตรงส้นแล้วรู้สึกว่านุ่มสบายเท้าเนี่ยก็จะรู้สึกดีจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราเดินได้นานขึ้นขอบอกว่ากรี๊ดกราดมากเพราะว่าเห็นแล้วเนี่ยนะมีของแม่แล้วยังมีของลูกเหมือนกันแบบเป๊ะๆเป็นคู่แฝดเป็นอะไรที่หายากมากและยิ่งถ้าสวยเข้ากันนะโอ้โหกรี๊ดสุดๆไปเลยอ่ะถ้าความสวยแล้วเนี่ยนะก็ต้องมีเรื่องของความใส่สบายอันนี้สำคัญสุดคือใส่แล้วต้องรู้สึกว่าไม่กัดเท้าลูกอ่ะเพราะเวลาเรากัดเขาเด็กเขาพูดไม่ได้เขายังบอกเราไม่ได้ว่ารองเท้ากัดเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจับดูว่านิ่มไหมแล้วรอบๆโอเคไหมอะไรอย่างนี้ด้วย
หลักๆก็จะเลือกที่วัสดุคุณภาพ แล้วก็ประเทศที่ผลิตก็จะเน้นที่พื้นที่มันนุ่มสบายนะคะ เน้นที่หนัง แล้วก็รูปทรงอย่างจะ รุ่นแบบนี้ค่ะ ก็จะเลือกที่มันที่มันที่มันบิดงอได้ เพราะว่าแกทำงานแกเดินเยอะต้องต้องเลือกรองเท้าที่สบายจริงๆ รองเท้าแบบนี้มันจะช่วย support น้ำหนักเราได้ดี แล้วพออายุเยอะขึ้นเนี่ยจะไม่ค่อยจะใส่รองเท้าส้นสูงแล้ว เพราะว่าปวดหลังรองเท้ายี่ห้อนี้ก็จะตอบโจทย์เท้าเด็กที่อุ้มอูม เขาก็จะใส่ตั้งแต่เล็กแล้วจนทุกวันนี้แปดเจ็ดเจ็ดแปดขวบก็ใส่อยู่ ค่ะแล้วที่เหมือนกันนี้มีเหมือนกันแม่ลูกก็ยิ่งน่ารักเลยอ่ะ คราวนี้ก็แบบใส่พร้อมกันได้เลือกชุดเหมือนกันเลือกรองเท้าเหมือนกันเราอยากให้เด็กใส่ของคุณภาพดีก็จะเลือกตรงที่นิ่มพื้นข้างในสำคัญแล้วก็อย่างตรงวัสดุที่ที่ที่ติดที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่เลือกจะจับว่าจะคมไหมเพราะเด็กบางที คมเขาก็พูดไม่ได้บางทีบางทีเอ่อเจ็บเป็นรอยกลับบ้านแล้วเห็นแล้วแบบอุ้ยตายแล้วสงสารลูกหลังจากนั้นไม่เอาเลยไม่เอารองเท้าที่ไม่ที่ไม่ผ่านคุณภาพเลยก็จะเลือกรองเท้าที่แบบ อย่างเงี้ยทำมาเพื่อสุขภาพสำหรับเด็กเท้าเด็กโดยเฉพาะ
รองเท้าที่ใส่สบายใช่ไหมคะ จะต้องใส่แล้วก็เราก็รู้สึกว่า เดินแบบสบายมากอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเป็นอะไรที่เดินทั้งวันได้ไม่เมื่อย แล้วก็เดินแล้วรู้สึกแบบ เหมือนไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าโดยอาชีพของตูนเนี่ยเป็นเอ่อเราทำ marketing เราทำเรื่องของ event organizer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเดินเยอะมาก ต้องเดินทั้งไปประชุมกับลูกค้าหรือบางครั้งที่เราจัดอีเวนต์ก็ต้องดูตั้งแต่ set up set up งาน บางวันเดินจะบอกได้ว่าประมาณ สิบแปด ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูง เพราะว่ารู้สึกว่าอยากแบบสูงโปร่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ แต่พอว่าแต่พอพอมาใส่ส้นสูงแล้วหาส้นสูงที่มัน ที่มันเดินสบายเนี่ยบอกได้เลยว่าพยายามหามาเยอะมากแล้วไม่มี ก็เลยรู้สึกว่าโอเค จากนั้นเราก็เลยลองแบบเออหารองเท้า flat shoe ที่มันเดินแล้วรู้สึกสบาย แล้วก็ดีไซน์โอเค ที่มัน match กับเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยตูนจะชอบรองเท้าทรงที่แบบเป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่า หัวมนแล้วก็แบบเป็นแฟลตแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึงคือสิ่งที่ตูนชอบก็คือจะต้องเป็นข้างในที่แบบว่าเหมือนมีจุดรองรับน้ำหนักเราอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอะไรอย่างเงี้ยที่ที่รู้สึกว่าพอใส่แล้วแบบ feel มันแบบรู้สึกสบายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เห็นครั้งแรกเนี่ยอย่างอันเนี้ยคู่ที่คู่กับคู่เมื่อกี้อย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกแรกเลยคือแบบน่ารักจังเลย ดูแบบว่าคิดถึงหลานคิดถึงลูกเพื่อนคิดถึงคิดถึงคนที่แบบเขามีลูกสาวหรือว่ามีลูกชายอะไรเงี้ยถ้าแบบเราเป็นคุณแม่แล้วเราได้ใส่คู่กันอย่างเงี้ยมันคงแบบน่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าเทคนิคการเลือกรองเท้าของตูนนะคะ จริงๆหลักๆ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนเลือกที่ความสวยก่อน เพราะว่าเราแบบอยากได้ว่าแต่งตัวสวยชุดนี้ก็ต้องคู่กับรองเท้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าด้วยการทำงานของเราด้วยวิธีการใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยความสวยกับความสบายตอนเนี้ย เลือกความสบายมากกว่า แต่ว่าพอมาค้นพบตัว Bibi เนี่ยค่ะต้องบอกว่าทั้งความสวยและความสบายอยู่ในอันเดียวกันต้องบอกเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยด้วยดีไซน์ต้องบอกว่าอันเนี้ยนะคะ คือจริงๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน่ารักคือโดยดีไซน์ตัวเป็นคนชอบโบอยู่แล้วจริงๆแล้วโดย nature จะจะเป็นคนที่ชอบโบมาก แล้วก็มีอะไรที่แบบ bling bling นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอใส่แล้วจะบอกว่าพอใส่แล้วเนี่ย มันเป็น feel ที่แบบมันน่ารักเดินสบาย แล้วก็มันรู้สึกว่าแบบใช่เลยอะค่ะ
สำหรับปนาเองนะคะรองเท้าเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยต้องเลือกก่อนเลยว่าต้องใส่สบายแล้วก็เหมือนกับเอ่อตอนนี้ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าที่มีส้นเท่าไหร่ก็จะใส่เอ่อส้นเตี้ยหรือไม่ก็ไม่มีส้นเลยนะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราเราเดินเหินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ขับไม่ค่อยขับรถอะช่วงนี้รถติดใช่ไหมคะก็จะใช้ บี ที เอส ส่วนมากก็คือต้องการอะไรที่มันคล่องตัวค่ะแล้วก็ใส่เราไม่เมื่อยสบายคือใส่แล้วรู้สึกว่าเออ ไม่ไม่บีบไม่รัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยืดหยุ่นไปตามไปตามเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อที่คำนึงถึงมากๆก็คือเป็นรองเท้าที่ เหมือนกับรักษาสุขภาพเท้าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราเลือกเนี่ยเราเราดูก่อนเลยว่า หยิบหยิบขึ้นมาเนี่ยหนักไหมคือถ้าหนักเนี่ยรู้เลยว่าใส่ไม่สบายแต่ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วแบบเออเหมือนลอยอะไรเงี้ยรู้เลยว่ามันใส่สบายเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คำนึงถึงอันดับแรกคือว่ารองเท้าที่น้ำหนักเบาแล้วก็ไม่มีส้นแล้วก็ใส่สบายอีกอย่างหนึ่งก็คือดีไซน์เนี่ยอาจจะต้องเหมือนกับ คือคือรองเท้าส่วนมากสุภาพส่วนมากนี่มันจะดูแบบอาจจะไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือมันมีดีไซน์ด้วยแล้วก็ใส่สบายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกเลือกอย่างเงี้ยถือว่าลงตัวมากๆค่ะที่คำนึงถึงลำดับลำดับแรกก็คือว่ารองเท้าที่บอกว่าน้ำหนักเบานะคะแล้วก็ เหมือนกับยืดหยุ่นไปตามสรีระเท้าเขาค่ะมันจะทำให้เขาใส่แล้วไม่ไม่อึดอัดแล้วก็ระบายได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อ เดินเดินก็จะเอ่อเหมือนกับเดินแล้วแล้วเดินสวยอะค่ะเพราะว่าถ้า ถ้าเป็นรองเท้าที่ที่มีน้ำหนักแล้วก็ไม่มีไม่มีที่รองรับส้นเท้าอะนะคะเวลาเดินแล้วเหมือนกับขาเขาจะแบบ เหมือนขาเขาจะ เดินไม่สวยอะค่ะจะออกออกมาเป็นเหมือนขาแปอะไร
คือสำหรับตัวเก๋นะคะรองเท้าที่ใส่สบายเนี่ยเก๋จะชอบรองเท้าที่เวลาเราเดินหรือว่าอะไรในระยะเวลาที่แบบว่าพอสมควรแล้วอะแล้วเราไม่ปวดเท้าไม่บีบหน้าเท้าไม่ไม่เกร็งตรงน่องอันนั้นนะคือเป็นคำจำคำจำกัดความของคำว่ารองเท้าใส่สบายของเก๋ วิธีการเลือกเนี่ยอันดับแรกอะยังเป็นคนชอบแบบว่าจริงๆยังเป็นคนชอบในลักษณะของดีไซน์ก่อนอันดับแรกก่อนมาก่อนเพราะเป็นคนชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าดีไซน์ของเก๋ก็จะยังชอบแบบดีไซน์ที่ยังไม่ฉูดฉาดมากแต่ยังมีความเป็นแฟชั่นอาจจะแบบเป็นสีเรียบๆแต่ก็มี glitter บ้างหรือมี detail นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเวลาเลือกรองเท้าอันดับแรกจะเป็นดีไซน์แล้วก็อันดับที่สองเนี่ยพอด้วยตอนเนี้ยพอท้องอยู่ใช่ไหมคะก็จะเลือกอะไรที่หนึ่งความปลอดภัยก็คือต้องไม่สูง เพราะว่าถ้าสูงบางทีเวลามีการล้มเอยหรืออะไรเอยหรืออะไรเงี้ยมันอันตรายพอสมควรเราก็จะต้องเรื่องความปลอดภัยพื้นรองเท้าพื้นยางก็ต้องเกาะอะไรเงี้ยค่ะไม่ให้มันลื่นไม่ให้อะไรอย่างนี้แล้วก็เดินแล้วก็ต้อง support เพราะยิ่งเวลาเราท้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราจะปวดกันตรงหลังเยอะฉะนั้นรองเท้าที่ค่อนข้าง support มันจะช่วยในเรื่องตรงเนี้ยได้เยอะพอสมควรเลยค่ะแล้วพอเห็นแบบเป็นเซตแบบเนี่ยอย่างคู่เนี้ย เห็นแล้วปลื้มมากเลย ชอบมากเห็นแล้วว่าตายละตายละอยากให้ลูกออกมาแต่งเร็วๆแต่ก็อย่าเพิ่งออกแป๊บนึงแป๊บนึง แต่เห็นแล้วแบบรู้เลยว่าจะซื้ออะไรยังไงสไตล์ไหนเพราะเนี้ยคือถามว่าจริงๆอะชอบเลยจะชอบแบบเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้คือแนวสีแบบเรียบๆแต่ก็ต้องมีอะไรแบบดีทง detail ของมันอย่างเงี้ยมี glitter อะไรเงี้ยจะเป็นคนชอบ bling bling อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาเจออันเนี้ยแล้วแบบต้องบอกว่าแบบ happy คือเพราะมันได้ทั้งดีไซน์และความสบายแบบมันพอดีกันตอบโจทย์อะไรเงี้ยมากๆ